มาต่อกันที่ EP ที่ 2 หลังจากเกิดเรื่อง ราร่าถูกส่งตัวไปรักษาที่โรงพยาบาลอึนโพ โดยมีพระเอกเฝ้าดูอาการอย่างใกล้ชิดถึงหน้าห้องฉุกเฉิน ระหว่างที่นั่งรออยู่ข้างนอก หมอชาที่เป็นหมอเจ้าของไข้ของราร่าสังเกตเห็น ว่าบนใบหน้าพระเอกมีแผลเป็นหย่อมๆ เลยแนะนำให้พระเอกของเราไปปฐมพยาบาลก่อนทว่าพระเอกกลับดื้อรั้นไม่ยอมไป และเอาแต่นั่งเฝ้าราร่าอยู่อย่างนั้นจนมืดค่ำพอราร่าได้สติและลืมตาขึ้นมาเธอก็แทบช็อก เมื่อเห็นสภาพตัวเองนอนเป็นผักไร้เรี่ยวแรงอยู่บนเตียง คอกับแขนทั้งสองข้างก็ถูกพันด้วยเฝือกอย่างกับมัมมี่ ออกแรงขยับแต่ละทีนึกว่า robot มาเอง
สวยเป็นบ้าเลยกรู
ยังไม่ทันที่ราร่าจะพูดจบ ทันใดนั้นใครบางคนก็พูดสวนขึ้นมาว่าเป็นยังไงบ้าง พอราร่าหันไปดูเธอก็ต้องช็อกเป็นรอบที่สอง เพราะเขาคือไอ้หนุ่มมอซอเสือยิ้มยากที่มาส่งช่อดอกไม้ให้เธอในวันแต่งงานเมื่อครั้งก่อน นี่มันตะเลือดกำเดาคนนั้นนี่นาทำไมนายถึงมาอยู่ที่นี่ได้ล่ะ พระเอกเล่าให้ราร่าฟังด้วยน้ำเสียงเซ็งๆว่า ไอ้หนุ่มจักรยานคนนั้นที่เธอเฉี่ยวชนคือเขาเองทำเอาราร่าที่ได้ฟังคำตอบถึงกับพูดไม่ออกเลย แต่ดีที่ยังพอมีจิตสำนึก ถามพระเอกว่าเขาไม่ได้เป็นอะไรมากใช่ไหม ซึ่งพระเอกของเราก็บอกว่าใช่แล้ว ส่วนเจ้ามีมี่น้องหมาของราร่าก็ปลอดภัยดี เขาพาไปรักษาที่โรงพยาบาลสัตว์จนพ้นขีดอันตรายแล้ว เมื่อรับรู้ว่าเพื่อนที่เหลืออยู่เพียงตัวเดียวยังปลอดภัย ราร่าก็ถึงกับร้องไห้แตกแตนลั่นห้อง เดือดร้อนพระเอกของเราต้องมาคอยนั่งซับน้ำตาให้ ไม่พอ ตอนกลางคืนก็ต้องพาออกมาเดินเล่นมานั่งเป็นเพื่อนอีก พอทั้งคู่เริ่มสนิทสนมกันในระดับหนึ่ง ราร่าก็ตัดสินใจเล่าให้พระเอกฟังว่าที่เธอมาที่เนี่ย ก็เพื่อมาตามหาคนที่ใช้ account ปริศนาที่ทักเธอมา ทันทีที่พูดจบ ราร่าก็หยิบมือถือมาเช็คดูข้อความนั่นนี่ ในใจก็แอบหวังไปด้วยว่าเร็วๆนี้ คงจะได้เจอเจ้าของ account ปริศนาตามที่ตั้งใจไว้ แต่ผลปรากฏว่าพอเข้าไปดูคอมเมนต์ที่เขาตอบกลับมา ดันบอกว่าเลื่อนเป็นเจอกันเดือนหน้าแทน นั่นเลยทำให้ราร่ารู้สึกเสียใจเป็นอย่างมาก เธอร้องห่มร้องไห้จนหน้าบวมเป็นลูกโป่ง เสร็จแล้วก็หันไปขอให้พระเอกเช็ดขี้มูกให้ พระเอกของเราไม่รู้จะทำไงสงสารก็สงสาร เลยยื่นทิชชู่ให้อีกฝ่ายจัดการธุระด้วยสีหน้าที่กระอักกระอ่วน ระหว่างนั้น ราร่านึกบางอย่างขึ้นมาได้เลยถามพระเอกว่า เขามารอเธอทำไมทั้งวี่ทั้งวัน มีจุดประสงค์อะไรกันแน่ พระเอกรีบพูดดับฝันเพื่อไม่ให้เธอคิดไปไกลว่า เขามารอเอาค่าชดเชยที่เธอทำจักรยานพัง รวมถึงค่าจิปาถะอื่นๆ รวมๆแล้วก็ประมาณ 500,000 วอนได้ ราคานี้คือที่สุดแล้วฉันคงลดให้เธอไม่ได้หรอกนะ ฉันทั้งเรียกรถฉุกเฉินทั้งเรียกรถลากมาช่วย ไหนจะพาหมาเธอไปรักษาอีก โคตรจะลำบากเลยบอกตรงๆ ราร่ารู้อยู่เต็มอก ว่าสถานการณ์ของอีกฝ่ายก็ย่ำแย่ ใจจริงเธอน่ะอยากชดเชยให้เขาสัก5 ล้านวอนเลยด้วยซ้ำ แต่มันติดตรงที่ไม่มีเนี่ยแหละ ฉันน่ะเพิ่งจะเคยไม่มีเงินเป็นครั้งแรก เลยไม่รู้ว่าต้องทำยังไงเมื่อเจออะไรแบบนี้ พระเอกสวนกลับไปแบบไม่คิดว่า ก็โทรไปขอให้สามีเธอช่วยสิ ราร่านิ่งเงียบไปชั่วครู่เมื่อเจอประโยคแทงใจดำนี้ ก่อนจะพูดตัดพ้อว่าสามีตัวดีเธอหนีไปแล้ว
ไม่ได้ช่วยหาเหวอะไรเลยรายนั้นน่ะ
เมื่อพระเอกได้ยินดังนั้นเลยถามต่อว่าเกิดอะไรขึ้น ทำไมเรื่องมันถึงกลายเป็นแบบนี้ซะได้ ราร่ากำลังจะเอ่ยปากบอกเขาอยู่รอมร่อแต่ระหว่างนั้นคำพูดของเพื่อนสนิทดันแวบเข้ามาในหัวว่าอย่าแบ่งปันความเศร้าให้กันและกันฟังเลยไม่งั้นมันจะทำให้อีกฝ่ายรู้สึกลำบากใจด้วยเหตุนั้นราร่าจึงไม่ปริปากบอกเรื่องระหว่างเธอกับสามีให้พระเอกรู้เพราะกลัวว่าถ้าเขาฟังแล้วจะรู้สึกไม่ดีไปด้วยอีกคนหลังจากบทสนทนาบทนั้นสิ้นสุดลงพระเอกก็อุ้มราร่ามาส่งที่เตียงนอนพร้อมกับแนะนำตัวว่าเขาชื่อซอนอูจุนเรียกสั้นๆว่าจุนก็ได้พอพูดจบก็เกียมจะหันหลังเดินจากไปอย่างเงียบๆแต่แล้วทันใดนั้นราร่าก็ตะโกนบอกให้เขามาป้อนน้ำให้หน่อยผ่านไปแป๊บๆก็ใช้พระเอกไปเปิดม่านและทำนู่นนี่อีกพระเอกเดินเข้าเดินออกห้องอยู่อย่างนั้นเป็นว่าเล่นจะกลับบ้านก็ไม่ได้กลับสักทีสุดท้ายทนไม่ไหวแล้วโว้ยเลยตัดสินใจนอนที่นี่แม่มเลยให้มันจบๆแม้ไม่เต็มใจกลับกันการที่มีพระเอกอยู่ใกล้ๆแบบนี้ทำให้คุณหนูราร่าของเรารู้สึกอุ่นใจแบบสุดๆเธอพูดขึ้นมาประโยคหนึ่งว่าขอบคุณนะจุนหลังจากงานแต่งงานวันนั้นนี่เป็นครั้งแรกเลยที่ฉันกล้านอนแบบปิดไฟและราร่าก็ค่อยๆผล็อยหลับไปในที่สุดพอตื่นขึ้นมาอีกทีก็เจอกับน้องจิ๋วเตียงข้างๆที่กำลังถูกหมอชาตรวจดูอาการบาดเจ็บตรงข้อมืออย่างละเอียดยิบระหว่างนั้นแม่น้องจิ๋วซักถามหมอชาไปด้วยพลางๆว่าอาการบาดเจ็บที่ข้อมือของลูกสาวไม่มีผลกับการเล่นเปียโนในอนาคตใช่ไหมคะหมอชายังไม่ทันจะได้ให้คำตอบอะไรจู่ๆราร่าก็ตะโกนถามกลับมาพร้อมรอยยิ้มว่าหนูเล่นเปียโนเหรอลูกนี่พี่ก็เล่นเหมือนกันพี่เป็นนักเปียโนพอว่าแล้วเจ้าตัวก็โชว์ skill การเล่นเปียโนให้เด็กน้อยดูเป็นขวัญตาตามด้วยบ่นให้หมอชาฟังว่าเมื่อคืนนอนไม่หลับเลยพลิกตัวนิดหน่อยก็เจ็บระบมไปหมดพอพระเอกได้ยินดังนั้นก็ทำสีหน้ามึนงงแอบบ่นพึมพำในใจว่าทำไมมันหนังคนละม้วนกับที่เห็นฟระเมื่อคืนคนที่นอนไม่ได้คือเขาต่างหากเฮ้อจากนั้นพระเอกก็ขอตัวไปจัดการเรื่องค่ารักษาเจ้ามิมี่ที่โรงพยาบาลสัตว์ตอนแรกเขาคิดในใจอย่างดิบดีว่าค่ารักษาหมาตัวเดียวคงไม่แพงขนาดนั้นหรอกมั้งใครจะไปคิดว่าพอได้เห็นตัวเลขทั้งหมดแล้วแทบจะเป็นลมหงายหลังโอ้โหนั่นมันเท่ากับค่ากินค่าใช้ฉันถึง3 เดือนเลยนะนั่นพอเอาเรื่องนี้มาบ่นเปล่าๆให้ราร่าฟังรายนั้นก็ไม่สะทกสะท้านหรือรู้สึกผิดเลยแม้แต่นิดเท่านั้นไม่พอยังออกปากขอกู้เงินกับพระเอกอีกในห้วงเวลาไล่เลี่ยกันดร.จองนำพยายามสืบเรื่องราร่าจากเพื่อนสาวเขาถามอีกฝ่ายว่ารู้ไหมตอนนี้ราร่าอยู่ที่ไหนเพื่อนสาวพูดตัดบทขึ้นมาดื้อๆว่าไม่รู้ดร.จองนำที่ไม่ได้ดั่งใจเลยออกอาการหัวเสียนิดหน่อยผมก็แค่เป็นห่วงคุณราร่านะครับเพื่อนสาวพูดสวนกลับไปคำหนึ่งว่าเก็บความห่วงใยไว้ใช้กับตัวเองเถอะเห็นแบบนั้นน่ะราร่าเธอแข็งแกร่งกว่าที่คิดเยอะและมันก็เป็นจริงอย่างที่เพื่อนสาวพูดไม่มีผิดขณะเจอมรสุมชีวิตสารพัดอย่างคุณหนูราร่าของเรายังยิ้มหน้าบานได้แถมยังกินข้าวแซ่บขึ้นทุกมื้อทุกมื้อต่างจากพระเอกอย่างลิบลับเดิมทีเขาก็แทบไม่ค่อยได้กินอิ่มนอนหลับอยู่แล้วล่าสุดยังต้องมารับจ็อบหาเงินเพิ่มเพื่อที่จะได้มีเงินเยอะๆไปให้ราร่ากู้ ตัดภาพมาทางฝั่งของคุณนายซอน เธอสวมชุดโทนสุขุมเดินทางมาเยี่ยมใครบางคนที่สุสาน ซึ่งเขาคนนั้นมีชื่อว่าคิมจีฮุน คุณนายซอนมองไปที่ป้ายชื่อนั้นด้วยแววตาที่เจ็บปวด ก่อนจะเรียกลูกน้องข้างนอกมากำชับย้ำอีกครั้งว่า ให้เร่งตามหาคนคนนั้นให้เจอโดยเร็วที่สุด และหากได้ข่าวว่าเขาแวะมาที่นี่ก็ให้รีบติดต่อเธอไป ทางด้านของหมอชา เขาเห็นพระเอกเอาแต่วนเวียนอยู่รอบตัวราร่าไม่ยอมไปไหน ด้วยความสงสัยว่าอีกฝ่ายมีจุดประสงค์อะไรกันแน่ เลยตัดสินใจเดินเข้าไปถามตรงๆแบบไม่อ้อมค้อม ทว่าคำตอบที่ได้มากลับคลุมเครือไม่ชัดเจน และยิ่งกระตุ้นความอยากรู้ของเขาเข้าไปอีก โทษนะ คุณบอกว่าตัวเองชื่อจุนใช่ไหมครับ ก่อนหน้านี้เราเคยเจอกันที่ไหนมาก่อนไหม พระเอกสวนกลับไปสั้นๆว่าไม่ครับ และเขาก็จากไปเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น แต่พอกลับมาถึงบ้านสีหน้าของเขาจากที่ดูนิ่งเฉย ก็ค่อยๆเปลี่ยนจนเผยให้เห็นความกังวลบางอย่างอย่างชัดเจน หมอคนนั้นถามฉันแบบนั้นทำไมนะ ในขณะที่พระเอกกำลังครุ่นคิดเรื่องนี้อยู่ จู่ๆยายฮายองลูกเจ้าของร้านตัดผมข้างบ้านก็โผล่มา และโวยวายใส่พระเอกว่าหายไปไหนมาทั้งวัน เธอทักข้อความไปก็ไม่ตอบ รู้ไหมคนมันเป็นห่วง พระเอกพูดตัดบทอย่างเซ็งๆว่าเขามัวแต่ทำงานอยู่ นี่ก็เพิ่งได้กลับมาพัก ฮายองได้ยินดังนั้นจู่ๆก็เกิดปิ๊งไอเดีย มีความคิดอยากให้พระเอกเหนื่อยน้อยลง จึงเสนอให้พระเอกไปรับจ็อบเสริมที่บริษัทแห่งหนึ่ง โดยเธอโม้ว่าบริษัทนี้ให้ค่าตอบแทนสูงมากๆ ไปทำงานแค่วันสองวันก็ได้มาและ500,000 วอน ข้อเสนออันแยบยลของอีกฝ่ายทำให้พระเอกเกิดสนใจขึ้นมา วันรุ่งขึ้นเขาจึงรีบลุกมาอาบน้ำแต่งตัว และไปตามพิกัดที่ฮายองบอกแต่เช้าตรู่ ตัดภาพมาที่โรงพยาบาลอึนโพ ราร่าเอาแต่ชะเง้อมองว่าเมื่อไหร่พระเอกจะมาหา แต่รอแล้วรอเล่าเขาก็ไม่โผล่มาสักที ด้วยความน้อยใจบวกกับไม่มีอะไรทำ ราร่าเลยหนีไปฟังดนตรีบำบัดที่ชั้นล่างเพื่อฆ่าเวลาก่อน ระหว่างนั้น นักดนตรีบังเอิญเล่นบทเพลงฮิวใจเพลงหนึ่งที่ราร่ารู้จักขึ้นมาทำให้เธอหวนนึกถึงคำสอนของครูสาวที่เคยบอกกับเธอว่า ไม่ว่าจะสุขหรือเศร้า หรือแม้แต่กำลังตกอยู่ในสถานการณ์ที่ลำบาก จงตั้งหน้าตั้งตาเล่นเปียโนไปเรื่อยๆ แล้วเธอจะมีพลังขึ้นมาราวกับปาฏิหาริย์พอนึกถึงคำพูดที่ครูเคยพร่ำสอนทีไร ราร่าก็อดไม่ได้ที่จะร้องไห้ออกมาทุกที ในขณะที่เธอกำลังอินกับบทเพลงอันไพเราะ หมอชาที่โผล่มาจากด้านหลังก็เข้ามาทักเธอ พร้อมกับอธิบายมนต์เสน่ห์ของเพลงที่กำลังบรรเลงให้ราร่าฟังครบทุกเม็ดทำเอาเด็กสายดนตรีอย่างราร่ารู้สึกประหลาดใจอยู่ไม่น้อย ไม่คิดว่าเด็กเรียนอย่างหมอชา จะรู้จักเพลงบรรเลงที่ใช้สารภาพรักกับเขาด้วย ทางด้านของพระเอก เขานั่งประชุมมาได้2 วันแต่เพิ่งจะจับสังเกตได้ ว่าเบื้องหลังการทำงานบริษัทนี้ไม่โปร่งใส เพื่อไม่ให้ตัวเองตกเป็นเหยื่อของมิจจี้ในครั้งนี้ พระเอกเลยถอนตัวกลางคันและพยายามเอาตัวออกไปจากที่นั่น ระหว่างนั้นไอ้พวกหมาหมู่ประจำบริษัทรีบเข้ามาห้ามเขาไว้ และพยายามเกลี้ยกล่อมให้เขาอยู่ต่อจนครบเวลา ถ้าว่าพระเอกของเราไม่ยอมและคิดจะสู้กับมัน พวกมันจึงจับพระเอกเหวี่ยงลงกับพื้นที่แน่นเอียด และรุมประชาทัณฑ์เขาจนเขาเสียหลักไปข้าง ในห้วงเวลาไล่เลี่ยกัน หมอชาได้ยินเสียงราร่าร้องดังลั่นห้อง ด้วยความเป็นห่วงเลยวิ่งเข้าไปดูเพราะคิดว่าเกิดเรื่องร้ายแรงขึ้น แต่พอถามไปถามมาเป็นอันสรุปว่า ราร่าเธอคันหัวแต่เกาไม่ถึงเพราะมือเดี้ยง นี่เลยเป็นสาเหตุที่เธอนั่งร้องไห้งึกงึกฉันคันหัวจะบ้าตายอยู่แล้ว แต่ไม่มีใครมาเกาให้เลยสักคนคำตอบแสนไร้เดียงสาของราร่า เล่นเอาหมอชาถึงกับทนไม่ไหวต้องรีบเอื้อมมือไปเกาให้ขยุกขยิก คนอะไรน่าเอ็นดูชะมัดญาติ หมอชาบ่นพึมพำไปด้วยแอบหัวเราะไปด้วยจนท้องแข็ง ระหว่างนั้น พระเอกที่หายไป2 วันบังเอิญมาเห็นภาพนี้เข้า จึงเกิดอาการไม่พอใจขึ้นมาอย่างงงๆทำบ้าอะไรอยู่น่ะ แล้วเขาก็เข้าไปอุ้มราร่าออกมาก่อนจะพาเธอไปขี่รถเล่น พอราร่าอารมณ์ดีขึ้นแล้ว เธอก็เล่าความจริงทุกอย่างให้พระเอกฟังจนหมดเปลือก ทั้งเรื่องที่สามีหนีงานแต่งเพราะบ้านเธอล้มละลาย รวมถึงเรื่องที่เธอโดนมิจจี้หลอกเอาเงินจนหมดตัว ฉันน่ะไม่รู้จะใช้ชีวิตที่ไหนอะไรยังไง ก็เลยเสี่ยงดวงขับรถมาอึนโพ เพื่อตามหาคุณเจ้าของแอคที่ชื่อว่า DoDoSolSolLaLaSol พอพระเอกรู้เรื่องทั้งหมดก็บ่นราร่าจนหูไหม้ว่าทำไมเธอเชื่อคนง่ายได้ขนาดนี้ ฉันละยอมใจเธอจริงๆเลย ทั้งสองพูดคุยสัพเพเหระกันไปเรื่อยๆ ขากลับระหว่างกลับโรงพยาบาล พระเอกพาราร่าแวะมาสระผมที่ร้านแม่ฮายองก่อน ถือซะว่าเป็นการไถ่โทษที่เขาหายหน้าไป2 วัน ทางด้านของหมอชาในตอนนี้ เขาเพิ่งมารู้ความจริงจากด็อกเตอร์จองนำได้ไม่นาน ว่าหลังจากบ้านของราร่าล้มละลาย เธอก็ไม่มีที่อยู่เป็นหลักเป็นแหล่งอีกเลยตั้งแต่นั้นมา ด้วยความเป็นห่วงกลัวว่าราร่าจะไม่ปลอดภัย หมอชาจึงคอยซักถามเธอบ่อยๆว่าได้ที่อยู่หรือยัง ซึ่งคำตอบที่เขาได้รับก็ทำเอาเขาเกิดความสงสัย เขาจึงตัดสินใจแอบติดตามราร่าอย่างเงียบๆ หลายวันต่อมาณร้านขายแซนด์วิช ตั้งแต่ราร่าออกจากโรงพยาบาล เธอก็มานั่งเฝ้าพระเอกทำงานทั้งวันวนๆไป บางทีก็โบกไม้โบกมือให้เขาจนเขาอึดอัดจวนทนไม่ไหว เลยยื่นคำขาด บอกให้ราร่าไปรอที่ร้านเสริมสวยของแม่ฮายองก่อน เดี๋ยวเขาเสร็จงานแล้วเขาจะแวะไปรับ พอตกลงกันสับเสร็จ ราร่าก็ถือที่อยู่ของร้านวิ่งออกไปโดยไม่ดูตาม้าตาเรือ ทำให้เผลอไปชนใส่หมอชาเข้าอย่างจัง หมอชากำลังจะเอ่ยปากถามราร่าว่าเธอพักอยู่แถวไหน แต่ยังไม่ได้พูด อีกฝ่ายดันรีบร้อนวิ่งขึ้นแท็กซี่ไปซะก่อน หมอชาเลยต้องจำใจเดินเข้าร้านแซนด์วิชไปอย่างเซ็งๆ และทันใดนั้นเอง สายตาของเขาก็เหลือบไปเห็นพระเอกที่อยู่ในร้าน ตอนนั้นเขาเลยเกิดความสงสัยว่าที่พักที่ราร่าพูดถึงก่อนหน้านี้คือบ้านพระเอกหรือเปล่า ตัดภาพมาที่ร้านเสริมสวยของแม่ฮายอง ทันทีที่ราร่าปรากฏตัวขึ้นภายในร้าน สัญชาตญาณของเจ๊เปรี้ยวก็รู้ทันทีว่าเธอเป็นลูกคนรวยชัวร์เลยจัดการเข้าไปตีสนิทชิดเชื้อ และทำผมให้ราร่าจนออกมาสวยฉ่ำโบ๊ะ แต่ถ้าว่าพอถึงคราวบอกให้จ่ายเงิน อีกฝ่ายกลับปฏิเสธว่าตอนนี้ยังไม่มีซะงั้น นั่นเลยทำให้ฮายองที่บังเอิญมาได้ยินเกิดความไม่พอใจ เธอตรงเข้าไปต่อว่าราร่าจนร้านวุ่นวายอยุอญะไปหมด โชคดีที่ระหว่างนั้น อัศวินขี่ม้าขาวอย่างพระเอกโผล่มาพอดี จึงออกโรงแก้ต่างให้ราร่าว่าเธอเป็นคนที่จะมาเช่าบ้านเขาอยู่ ไม่ได้เป็นมิจจี้อย่างที่สองแม่ลูกคิด พอฮายองได้ยินดังนั้นก็โมโหจนบ้านแตก เพราะรับไม่ได้ ที่จะมีผู้หญิงคนอื่นมาอาศัยอยู่กับผู้ชายที่ตัวเองชอบ ทางด้านของหมอชา เขาค่อนข้างมั่นใจว่าพระเอกต้องมีเรื่องอะไรบางอย่างปิดบังอยู่ เพราะดูจากการที่ก่อนหน้านี้ เขาไม่ยอมรับการปฐมพยาบาลที่โรงพยาบาลเลย สงสัยคงกลัวตัวเองจะมีประวัติการรักษาที่นั่นแน่ ตัดภาพมาที่พระเอกของเรา เขากำลังจัดคอนเสิร์ตในห้องน้ำอย่างสบายอารมณ์ แต่จู่ๆน้ำเสงเครงดันหยุดไหลขึ้นมากระทันหันซะงั้นทำให้พระเอกที่ไม่มีน้ำสำรองใช้ ต้องย่องออกจากห้องน้ำไปในสภาพเปลือยครึ่งท่อน เขาค่อยๆหยิบน้ำในตู้แช่ออกมาหวังจะเอาไปล้างหน้า แต่โชคร้ายดันทำน้ำหลุดมือ หล่นไปอยู่ใต้เตียงที่ราร่ากำลังหลับอย่างแสบ
ชิบหายละโกร
ๆ จังหวะนั้นพระเอกไม่มีทางเลือก นอกจากไต่ขึ้นเตียงและเอื้อมไปเก็บขวดน้ำที่อยู่อีกฝั่ง วินาทีแห่งความรุ้นระทึกนั้น จู่ๆราร่าก็ลืมตาขึ้นมากระทันหัน ทันทีที่เธอเห็นอีกฝ่ายขึ้นคร่อมตัวเธอก็ตกใจ เผลอกรีดร้องออกมาอย่างสุดเสียง จนหมอชาและฮายองที่กำลังหยุมกันข้างนอกได้ยินเข้า จึงรีบพากันวิ่งมาดูเพราะคิดว่าราร่าเป็นอะไรไป แต่พอเปิดประตูเข้ามาก็แทบช็อก เมื่อเห็นพระเอกทำท่าทีจะแสดงหนังรักเร่าร้อนกับราร่า เฮ้ย นี่มันเรื่องอะไรกันเนี่ย และ EP ที่ 2 ก็จบลงไปอย่างอยุอะยะ เพื่อนๆที่ฟังสปอยจบแล้ว มีความคิดเห็นยังไงกันบ้าง เข้ามาคอมเมนต์และเมาท์มอยกับแอดได้เลยนะคะ แล้วมาเจอกันใหม่ใน EP หน้า สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ